สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแพทในอ่าช่วงเช้าของมื้อวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนดำดินพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางอ่าตำลาวเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางของเซียนดำดินงวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งสองนะคะ เขาวิ่งสองแต่ว่าจับคู่จับคู่บ่เข้านะคะพี่น้องคะตัวจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเขาตัววิ่งสองแล้วก็ชุดวัดใจเขาหนึ่งนะคะพี่น้องคะชุดวัดใจเขาหนึ่งนะคะมื้อนี้ก็เลยได้ติดตามให้นะคะแนวทางของเซียนดำดินในคลิปนี้ค่ะแสดงว่าเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ เซียนดำดินค่ะ
ครับสวัสดีครับเนี่ย
ค่ะโอ้ยมาถามเล่าจะนี่เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ เรามันก็บ่อึดแล้วว่าได้ออกก็ได้เลยแล้ว
ค่ะได้ค่ะ
มันยังมีแต่เงินนี่แหละ
เอออึดแต่แนวไปซื้อในดบัติ
เงินโอ้รูดมันก็ได้หน่อยพวก
เออ อืมแม่นอยู่ดอกค่ะ
ลงทุนหลายจะได้หน่อยผมเข้าตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ
วิ่งสองกับสาม
วิ่งสองกับสามค่ะ
ครับคู่ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
สามสอง
สามสองค่ะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
สามตัว หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสองค่ะ
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสองค่ะ
สองตัวเน้นห้าสองก็หกสองเลย
หกหกห้าสองกับหกสองค่ะ
ครับ ชุดวัดใจบาทนี่
ค่ะ
หนึ่งอยู่ข้างบน
ค่ะ
แล้วก็แถวล่างกับหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองค่ะ
อย่างนี้
โอเคค่ะ
แต่เบิ่งพัฒนาบ่
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะ อ่าเซียนดำดินแล้ววิ่งสองกับสามนะคะพี่น้องวิ่งสองกับสามนะคะวิ่งสองกับสามแนวทางมีหาสองหาสองหกสองหาสามหกสาม สามสองสามหนึ่งค่ะสามตัวหนึ่งหาสองหนึ่งหกสองนะคะพี่น้องคะเซียนดำดินเล่าเน้นอยู่ที่หาสองกับหกสองค่ะหาสองกับหกสองแล้วก็ชุดวัดใจ ชุดวัดใจนะคะอ่าแถวแรกเนี่ยหนึ่งค่ะแถวล่างหนึ่งกับสองนะคะพี่น้องคะ แนวทางของเซียนดำดินงวดที่ผ่านมาเขาตัววิ่งสองนะคะพี่น้องคะเขาวิ่งเขาวิ่งสองนะคะแล้วก็ชุดวัดใจเขาหนึ่งนะคะพี่น้องคะ เอามาพิจารณาเบิ่งในนี่อ่ามื้อนี้นะคะ ว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ชุดวัดใจเนี่ยเซียนดำดินเราก็ว่าเขามาหาหกงวดแล้วเด้พี่น้อง อืมแต่ว่ามื้อนึงหันเขาตัวเดียวเนาะพี่น้องค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากเซียนดำดินนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณแนวทาง จากเซียนดำดินค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วกะอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะจังได้กะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง ตำราของเซียนดำดินนะคะเว้าถึงเลขวิ่งของเราเนี่ยเขามาดีดีนะคะ พี่น้องคะเลขวิ่งของเรานะคะ พี่น้องคะเลขวิ่งเขาดีมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง อืมบ่ค่อยหลุดดอกสำหรับเลขวิ่งเราเนาะ อ่าบางเทื่อ จับคู่ของเรามันก็มาคือกันนะคะ พี่น้องคะมากับมาตัวตรงความดีถ้าถ้าจับคู่แล้วมาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ตอนสมัยแรกๆนะคะก็น่าจะเป็นปีที่แล้วเนาะที่เราลงมาลงแนวทางกับเบิ่งด้วยเทื่อแรกเนี่ยโอ้สามตัวของเรานี่เขาเลี่ยงกันเลยนะคะสองงวดสามงวด อืมตอนนั้นนะคะพ่อพี่น้องคะตอนที่เรามาลงใหม่ๆน่ะสาม งวดแรกเลยเขาหอดสามตัวสามตัวตรงนะคะ งวดถัดมานี่ก็เขาสามตัวนะคะพ่อพี่น้องคะ อืมหั่นละ มื้อนี้ก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าเซียนดำดินนี่เราเฮ็ด เราเฮ็ดซื้อเองนะคะพี่น้องคะบังเอิญแอดก็ไปรู้จักกับเราใน Facebook เนาะแอดก็เลยได้ไปขอแนวทางของเรามานี่ล่ะปกติเราก็เฮ็ดเองซื้อเองนะคะเฮ็ดเองเฮ็ดผู้เดียวซื้อผู้เดียวอย่างประมาณนั้นเนาะแล้วก็อ่าพอได้อยู่กับแนวทางนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ อ่าการนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนดำดินแรงนี้ นะคะอืมนำไปพิจารณาเบิ่งช่วงนี้เราก็บ่ค่อยสำบายปานใดเราปวดหลังปวดเอวว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะบ่แน่ใจอาการจากอาการเราบ่แน่ใจว่าเราเป็นอัน อ่าอิหยังก็ กระดูกทับเส้นหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะแล้วว่ายามนอนยามหลับนี่ก็ ร้อนสะโพกร้อนอิหยังนะพ่อแม่พี่น้องคะเจ็บเจ็บหลังเจ็บแอวร้อนสะโพกจังซี้นะพ่อแม่พี่น้องอืมอาการของเรา เราก็เลยอันบ่ค่อยมีสมาธิฮือใดก็บ่รู้ล่ะพ่อแม่พี่น้องอืมแต่ว่าแต่ก่อนนี่สามตัวว่าสามตัวก็มาติดต่อกันผู้ที่ของเราพ่อแม่พี่น้องเอาพ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางจังหวัดใดอยู่ทางภาคใดภาพชัดบ่เสียงชัดบ่พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยในเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ้านเบิ่งแล้วรวยมื้อนี้ฝนบ่ตกเด้ค่ะพี่น้องอืมฝนบ่ตกดอกอ่ะฝนฝนฝนตกอยู่ติเช้านี่ฝนตกอยู่ของก็สิเช้าไปล่ะพี่น้องประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเพราะว่าหางหางของอันพายุวิภาเนาะเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเมื่อคืนเพียงแต่ว่ามันบ่ล่มนะพ่อพี่น้องคะเมื่อคืนนี่บ่ล่มแต่ว่าฝนตกอยู่เมื่อคืนมื้อเช้านี่ห้องก็สิเช้าไปนั่นล่ะพ่อพี่น้องเพิ่นว่าสิมีผลถึงมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้นะคะพี่น้องคะรอบแรกเนาะแล้วก็สิมีมาอีกเทื่อนึงคือเดือนสิงหาคมเมื่อวันที่สี่ว่าซั่นพ่อพี่น้องคะสิมีสองรอบเด้อสำหรับพายุวิภานะคะพี่น้องคะโอ้ยยุ่งกะหลายให้ยุ่งก็มียุ่งกะหลายระวังเด้อพี่น้องเด้ออืมระวังยุ่งยุ่งหลายยุ่งหลายยุ่งหยังล่ะอันตรายอันถ้าฝนถ้ามีฝนเนี่ยยุงสิมีโลดพ่อแม่พี่น้องฝนมันตกใส่อันใส่ป่าใส่หญ้าใส่หยังเนาะที่ยุงอาศัยอยู่น่ะฝนไอ้ยุงก็สิมาโลดโดยเฉพาะยุงตัวน้อยหลายอีหลีบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ยุงยุงน้อยหลายกัดบ่ค่อยเจ็บดิพี่น้องกัดเฮาบ่ค่อยได้รู้สึกเฮาบ่ค่อยรู้สึกตัวเพราะว่าเขาตัวน้อยเนาะแต่ว่าบัดพอเฮาขยับนี่ติจังค่อยรู้ว่ายุงกัดเพราะว่าเฮาขยับปุ๊บยุงก็กระเด็นออกจังซี้นะพ่อแม่พี่น้องคะโอ้ยเหลียวไปตัวดำคึกมึกเลยเพราะว่าเขากินเลือดอืมกินเลือดเฮานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาเฮาบ่รู้ตัวว่าเขามากินเลือดจังซี้นะเพราะว่าปากเขาเบาเขาเขาเบาเนาะปากเบาตัวน้อยๆนะพอกินเลือดแล้วโอ้โหก้นตรงก้นหยังก้นแดงอืมหั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาไอ้ก็บอกให้ครบเวลาซื่อๆเด้อพี่น้องคะแล้วก็มีอีกหลายแนวทางมื้อนี้หลายอาจารย์นะคะที่เพิ่นโทรมาเนาะที่อ่าเพิ่นโทรมาไอ้บ่ทันบ่ทันได้เอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็สิมีแนวทางรัฐบาลไทยของพระกะเลียงเป่าเลขนะคะพี่น้องคะแล้วก็แนวทางของพ่อเจริญศิลป์รัฐบาลไทยแล้วก็ตำลาวแล้วก็แนวทางของอ่าคนคนบ่อแก้วนะคะพี่น้องคะสามอาจารย์สี่อาจารย์มื้อเช้าที่เพิ่นโทรมาเนาะมีแต่อันที่แอดต้องเว้าเองนะนะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอ้ย <laughs> ก็แฮงเว้าบ่ค่อยเก่งพ่อแม่พี่น้องอืมหาล่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้นะคะของเซียนดำดินตำลาวมีเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ